สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีนั้นก็จะเป็นวันที่เราจะมาคุยกันของครึ่งหลัง ราศีที่เป็นครึ่งหลังของสัปดาห์นี้ ก็คือตั้งแต่ราศีตุลไปจนถึงราศีมีน เรามาว่ากันที่ราศีตุลกับราศีพิจิกกันก่อน ว่ากันว่าในเรื่องของราศีตุลนั้นเนี่ย เป็นเรื่องเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าก่อนสักนิดนึง อ่า ว่ากันว่าในเรื่องของราศีตุลเนี่ย เป็นเรื่องราวของ เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่ถามว่าดีหรือไม่ดีนั้น ด้วยความที่ว่า ราศีตุลเนี่ยเพิ่งมีดาวเกตที่เข้ามาในช่วงเวลาเมื่อวานพอดี เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าเกิดขึ้นทันที ถามว่าดีไหม เรียกได้ว่าไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดิมทีดาวเกตมาหาใครเนี่ยมักจะเกิดเรื่องที่ เป็นความโชคดีผลบุญส่งเสริม ให้สิ่งใดๆก็ตาม มีความรุนแรงขึ้น โอ้ยลมตี แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเจอมฤตยูที่อยู่ราศีเมษด้วย มันก็เลยทำให้ จากเรื่องที่ดีนั้นน่ะ กลายเป็นว่ามันส่งเสริมไปในทางที่ ทำให้คนอื่นได้ดีต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคที่เราต่อสู้ที่เราต้องเจอเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับตัวเองก็เรียกว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มากนัก เราควรจะไป จัดการให้คนอื่นได้ดีดีกว่า แต่สถานการณ์แบบนั้น คือคำทำนายเนี่ยบอกประโยคที่เด่นชัดที่สุดบอกว่า อะไรที่เราแก้ไขปัญหาให้ตัวเองเนี่ย เราก็จะจมปลักกับมัน ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายๆ หรือมันก็ไม่ควรจะแก้ไขณตอนนี้ หรือสิ่งที่ต้องเจอเนี่ย จะมาทำร้ายเราซะมากกว่า แต่ถ้าหากว่าเราไปจัดการถึงสิ่งที่มันกว้างขึ้น ซึ่งโดยคนส่วนใหญ่เขาเขาไม่ค่อยมองอะไรที่มันเกินตัวเองไปหรอกเนาะ แต่ว่า ในกรณีที่เรารู้แล้วอย่างนี้เนี่ย เราก็ควรจะทำมันซะดีกว่านะครับ ทำเพื่อคนอื่นช่วงนี้ไปจัดการงานของคนอื่น หรือเรื่องของส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ก็จะเป็นอะไรที่เหมาะสม และก็ ส่งผลอะไรก็ตามที่มันดีกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ณตอน นี้นะครับ สำหรับชาวราศีตุลก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูชาวราศีพิจิกกันดีกว่า ชาวราศีพิจิกนั้นเนี่ย ตาม ตามดาวที่วิ่งเข้าจากราศีพิจิกสู่ราศีตุล ชาวราศีพิจิกที่เคยมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดีๆ หรือว่าเรื่องกระทันหันที่มันเข้ามาในชีวิต โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว เรื่องที่ดีในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้มนุษย์คิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่เรื่องที่ดีของมันก็คือ เรื่องที่เร่งสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ให้มันได้ผลลัพธ์ที่เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่ทำสิ่งดีๆ ก็จะได้รับผลที่ดีเร็วขึ้น แต่ใครที่ทำสิ่งที่แย่ ก็จะได้ผลที่แย่กลับมาเร็วขึ้นเช่นเดียวกัน คราวนี้เรามาดูชาวราศีพิจิกกันดีกว่า ที่เราบอกว่าการเร่งเรื่องต่างๆ สิ่งดีๆเนี่ย มันได้ผัดไปแล้ว มันก็จะต้องเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตเนาะ เรื่องใหม่ในชีวิตนั้น แปลว่าอะไร เรื่องใหม่ในชีวิตเป็นสิ่งที่สะท้อนกลับมาจากสิ่งที่เราเคยทำ อ้าว ทำไมถึงบอกว่าการที่ การที่เรื่องดีๆนั้นไปแล้วมันเรื่องที่ได้ผลนั้นส่งกลับมา แบบเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุญกับกรรมทำอะไรได้ดีได้เลวเนี่ยมันผ่านไปแล้ว เรื่องที่มันเป็นเรื่องของความรวดเร็วมันผ่านไปแล้ว แต่คราวนี้เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับราศีพิจิกนั้นน่ะสเกลมันค่อนข้างที่จะยาวขึ้น แปลว่าอะไร จากเดิมที่เราทำอะไรนู่นนี่กันเป็นวันต่อวัน แต่ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาจากมาจากมาสู่ชีวิตของชาวราศีพิจิกเนี่ย ก็ต้องเป็นคำอธิบายประมาณว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลกรรมที่ค่อนข้างนานมาแล้ว อาจจะหลายเดือน เป็นปี หรือเป็นชาติปางก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะแก้ไขมันภายในวันเดียว เรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้เลย เราจัดการมันได้ เราก็ต้องให้เวลากับมันค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามีสิ่งที่ดีอะไรที่ควรทำเกิดขึ้นนั้น ก็ ก็คงต้องขอเตือนสติไว้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้เท่าไหร่หรอก ผลที่ได้ของมันนั้นจะค่อนข้างช้าสักนิดหนึ่ง แต่แน่นอนการไม่เกิดเรื่องดี มันก็จะไม่เกิดเรื่องเดิมในทางแย่เช่นเดียวกัน แปลว่าอะไร มันเป็นช่วงเวลาที่เราก็ทำทำทำ มีอะไรก็ทำมันลงไป มีโอกาส มีสิ่งใดที่เป็นเรื่องของการเจอเจอสิ่งใหม่ หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ผลในเร็ววันนี้หรอกเราจะมีแต่ต้องทำก้มหน้าก้มตาทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นเรื่องที่ประมาณนี้แหละ ของชาวราศีพิจิกมีอะไรอยู่ตรงหน้าทำไปได้ผลไหมยังไม่ได้ผล นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ ชาวราศีตุลและชาวราศีพิจิกเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสองราศีที่มีความเกี่ยวข้องกันกับดาวที่เพิ่งยกกันสดๆร้อนๆกันเลย ชาวราศีตุลนั้น เรียกได้ว่าสิ่งต่างๆบดบังการกระทำที่ดีที่แย่ของตัวเองสักหน่อย จริงๆไม่ได้บดบังสิ่งที่แย่บดบังสิ่งที่ดีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าช่วงนี้ เราเดินทางชีวิตในเส้นทางอันไม่เห็นแก่ตัว มันก็จะทำให้ เราสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคหรือทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่เกินตัวได้แต่ถ้าหากไม่ทำอย่างนั้น มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรสำเร็จเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ต่อมาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่ สเกลของความสเกลช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยมันได้ผ่านไปแล้วมันเป็นเรื่องราวของสเกลที่ยาวขึ้น เรื่องราวที่มันใช้เวลานานขึ้นมันแปลว่าถ้าหากเราทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมะรืนก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดือนหน้าก็อาจจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวใหญ่ๆที่เรากำลังทำอยู่หรือเรื่องราวใหญ่ๆที่เราเคยทำมานานแล้ว เพราะฉะนั้นลองนึกถึงเรื่องพวกนี้แล้วค่อย พิจารณาตัดสินใจว่าเราควรจะทำอย่างไรกับมันต่อดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวเท่านี้สำหรับชาวราศีตุลและชาวราศีพิจิกทีมงานตาณฑวะก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับสวัสดีครับ